สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรากแก้วแห่งปัญญา รายการที่ส่งเสริมและเพิ่มพูนสาระความรู้นำเสนอผลงานวิจัยที่น่าสนใจต่างๆนะครับผ่านมันสมองและความสามารถของนักวิจัยไทยที่ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์และค้นหาคำตอบในเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนออีกเช่นเคยครับ รายการรากแก้วแห่งปัญญาจะนำเสนอสาระความรู้สู่คุณผู้ชมนะครับด้วยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.และศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ Biotech ครับ คุณผู้ชมครับเรามีการค้นพบโรคมาลาเรียซึ่งเกิดขึ้นจากยุงก้นปล่องมานานกว่า100 ปีแล้วนะครับแต่จนถึงทุกวันนี้ทั่วโลกนั้นยังมีผู้ป่วยมาลาเรียประมาณ 300 ถึง 500 ล้านคน โดยทุกๆ 30 วินาทีนะครับจะมีทารกที่เสียชีวิตจากโรคมาลาเรีย 1 คนพื้นที่ป่าชื้นคือแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่างดีผู้ที่อาศัยอยู่ในป่าผู้ที่ไปเที่ยวป่าก็คงทราบดีนะครับว่าโรคนี้ร้ายแรงแค่ไหนเพราะอาการทั่วไประยะเริ่มต้นก็เหมือนไข้ทั่วๆไปเท่านั้นหากไม่ทราบและรีบรักษาปล่อยจนมาลาเรียขึ้นสมองผู้ป่วยก็จะเสียชีวิตในที่สุด ความก้าวหน้าทางการแพทย์และการวิจัยจะสามารถช่วยผู้ป่วยโรคนี้ได้อย่างไรติดตามได้จากคุณยุพาเพชรฤทธิ์ครับ
มาลาเรียนับเป็นโรคร้ายแรงที่พบได้ในเกือบทุกประเทศที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตร้อน รวมถึงประเทศไทยด้วย จากรายงานขององค์การอนามัยโลกพบว่าประชากรประมาณ 2,200 ล้านคนใน100 กว่าประเทศทั่วโลก อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อมาลาเรีย และสำหรับประเทศไทยนั้น มีการสำรวจเมื่อปี 2541 พบว่าคนไทยนับแสนคนที่ป่วยด้วยโรคมาลาเรีย การติดต่อของเชื้อมาลาเรียจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง โดยมียุงก้นปล่องเป็นพาหะนำโรค ยุงก้นปล่องเพศเมีย คือตัวการสำคัญในการแพร่เชื้อมาลาเรีย เมื่อยุงกัดและดูดเลือดคนที่มีเชื้อมาลาเรียเข้าไป โปรตีนในเลือดของมนุษย์จะถูกนำไปใช้เพื่อการวางไข่ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเฉพาะยุงเพศเมียเท่านั้นที่เป็นพาหะนำโรค เมื่อยุงกัดและดูดเลือดผู้ป่วย เชื้อมาลาเรียที่แฝงตัวอยู่ในกระแสเลือดจะเข้าไปยังกระเพาะของยุง อาศัยและเติบโต แบ่งตัวและเพิ่มปริมาณมากขึ้นเป็นทวีคูณ กระจายไปทั่วตัวยุง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณต่อมน้ำลาย ซึ่งพร้อมที่จะขับเชื้อมาลาเรียออกมา ทันทีที่ยุงตัวนั้นไปกัดคนอื่นเข้าเชื้อมาลาเรียจากน้ำลายของยุงก็จะเข้าสู่กระแสเลือดมุ่งตรงไปยังเซลล์ตับของคนผู้นั้นเพื่อใช้เป็นที่อาศัยและเติบโตเชื้อมาลาเรียจะทำการแบ่งตัวออกเป็นจำนวนมากส่งผลให้เซลล์ตับแตกจนปล่อยเชื้อมาลาเรียกลับเข้าสู่กระแสเลือดในระยะนี้เชื้อมาลาเรียยังคงมีการแบ่งตัว ในที่สุดก็ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกและปล่อยให้เชื้อมาลาเรียเข้าจู่โจมเม็ดเลือดแดงอื่นๆต่อไป ช่วงนี้นี่เองที่ผู้ป่วยเริ่มแสดงอาการต่างๆของโรค
แล้วเข้าไปใน ที่มีการระบาดมาลาเรียแต่ว่าก็คือแหล่งที่ติดกับ ป่าถ้าเข้าไปแล้วก็กลับมาเป็นไข้ รีบไปหาหมอเจาะเลือด จากเลือดก็ดูทันทีเลยว่าติดเชื้อมาลาเรียหรือเปล่าเพื่อจะให้ยารักษาให้ทันทีตอนนี้เราก็มียาประมาณไม่เกิน10ชนิดที่ใช้ประจำวัน แต่ปัญหาของยาเกือบทุกชนิดคือเชื้อมาลาเรียเริ่มดื้อต่อยา งั้นก็จำเป็นที่ต้องเฟ้นหายาชนิดใหม่ๆ
ผลการรวบรวมประสบการณ์ด้านโรคติดเชื้อในประเทศไทยของสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยพบว่าในปัจจุบันมาลาเรียไม่จำเป็นต้องแสดงอาการของโรคในลักษณะเดิมๆดังเช่นที่เคยถูกระบุไว้ในตำราเสมอไปไม่จำเป็นที่ผู้ป่วยจะต้องแสดงอาการหนาวสั่นอาจพบว่ามีเพียงอาการเมื่อยตามตัวและกล้ามเนื้อคลื่นไส้อาเจียนและปวดท้องเหล่านี้ล้วนเป็นอาการของโรคที่ต้องใส่ใจแม้ดูแล้วจะไม่ใช่เป็นอาการเฉพาะที่บ่งชี้ถึงพิษไข้มาลาเรียก็ตาม เมื่อพบอาการเจ็บป่วยดังกล่าวจึงต้องตรวจหาเชื้อมาลาเรียในผู้ป่วยทุกรายที่เคยมีประวัติการเข้าป่าหรืออยู่ในพื้นที่มาลาเรียชุกชุมมาก่อน ผู้ป่วยบางรายยังอาจติดเชื้อมาลาเรียได้โดยการได้รับเลือดลูกที่เกิดจากแม่ซึ่งเคยป่วยเป็นโรคมาลาเรียหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในห้องปฏิบัติการเลี้ยงยุงก้นปล่องเจ้าหน้าที่ตรวจเลือดที่บังเอิญมือมีบาดแผลอาจได้รับเชื้อมาลาเรียเข้าสู่ร่างกายได้หากสัมผัสถูกเลือดของผู้ป่วย แม้กระทั่งบุคคลที่อาศัยอยู่ใกล้สนามบินเครื่องบินอาจก่อให้เกิดมาลาเรียแพร่ระบาดเมื่อมียุงก้นปล่องจากประเทศอื่นติดมากับเครื่องด้วยเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริงและเคยมีรายงานมาแล้ว
โรคมาลาเรียซึ่งมีเชื้อหลายสายพันธุ์นะครับทำอย่างไรเราจึงจะต้านไม่ให้เชื้อเหล่านี้แพร่ไปสู่คนได้อีกต่อไปนักวิจัยไทยกลุ่มหนึ่งครับได้พยายามศึกษาเพื่อให้มาลาเรียหมดไปแต่ว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนติดตามได้จากคุณยุพาเพชรฤทธิ์ครับ
20 สิงหาคม 2440 ทั่วโลกได้รับรู้เป็นครั้งแรกถึงพิษภัยของยุงก้นปล่องที่นำเชื้อมาลาเรียมาสู่คนโดยนายแพทย์ชาวอังกฤษโรนัลด์ รอสซึ่งได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์นับจากค้นพบตัวนำพาหะของโรคนี้ซึ่งล่วงเลยกว่า100 ปีแล้วแต่วันนี้ผู้คน 300-500 ล้านคนทั่วโลกก็ยังคงต้องเผชิญกับความเจ็บปวดด้วยพิษไข้มาลาเรีย ทุกๆ 30 วินาทีที่ผ่านไปจะมีทารกเสียชีวิตด้วยโรคมาลาเรียไม่ต่ำกว่า 1 คน เป็นตัวเลขที่สร้างความหวั่นวิตกว่าเราจะมีโอกาสเอาชนะโรคนี้ได้หรือไม่ เราทราบกันมานานแล้วแม้กระทั่งในตำราเรียนของเด็กนักเรียนว่ายุงก้นปล่องคือพาหะนำเชื้อมาลาเรียมาสู่คน และในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะมียาฆ่าเชื้อมาลาเรียได้และมีสารเคมีที่สามารถฆ่ายุงได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีคำถามที่น่าสนใจเกิดขึ้นว่าในเมื่อเรารู้ที่มาของโรคและมาลาเรียสามารถรักษาให้หายขาดได้แต่ทำไมในแต่ละปีถึงมีผู้ป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคนี้อีกเป็นจำนวนมาก คำตอบก็คือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมากมายในการควบคุมและกำจัดเชื้อมาลาเรียอย่างเช่นการดื้อต่อยาของเชื้อมาลาเรียยุงดื้อต่อสารเคมีกำจัดแมลงและพฤติกรรมของยุงเปลี่ยนแปลงไป เชื้อมาลาเรียในโลกนี้มีอยู่ถึงกว่า100 ชนิดในสัตว์ต่างๆแต่ในคนพบเพียง 4 ชนิดในประเทศไทยกว่า 90% ของผู้ป่วยจะเป็นมาลาเรียชนิด Plasmodium vivax และ Plasmodium falciparum ในประเทศไทยมียุงก้นปล่องมากกว่า 70 ชนิดแต่มีเพียง 6 ชนิดที่เป็นพาหะเป็นที่ทราบกันมานานแล้วว่ายุงก้นปล่องต่างชนิดหรือต่างสายพันธุ์มีความสามารถในการยอมรับหรือต่อต้านเชื้อมาลาเรียไม่เท่ากันยุงบางสายพันธุ์มีการยอมรับเชื้อมาลาเรียบางชนิดแต่กลับต่อต้านเชื้อมาลาเรียชนิดอื่นด้วยคุณสมบัติเช่นนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีแนวคิดขึ้นมาว่าในอนาคตเราอาจใช้การตัดต่อพันธุวิศวกรรมเพื่อถ่ายทอดคุณสมบัติการต่อต้านเชื้อมาลาเรียดังกล่าวสู่ยุงก้นปล่องส่งผลให้ยุงก้นปล่องไม่เป็นพาหะนำโรคและจะไม่มีการถ่ายทอดเชื้อมาลาเรียสู่คนอีกต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาสมบูรณ์อาจารย์ภาควิชาปรสิตวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคณะได้พยายามค้นคว้าว่ายุงก้นปล่องพาหะมาลาเรียในประเทศไทยสายพันธุ์ใดบ้างมียีนที่มีคุณสมบัติต่อต้านเชื้อมาลาเรียได้เริ่มศึกษาเชื้อมาลาเรียของหนูซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นเดียวกับคน การคัดเลือกสายพันธุ์เริ่มโดยการให้ยุงกินเลือดหนูที่ติดเชื้อมาลาเรียและนำไปเลี้ยงไว้เดี่ยวๆในถ้วยใส่น้ำจนยุงวางไข่แล้วจึงผ่ากระเพาะของยุงดูเพื่อตรวจหาภาวะการติดเชื้อมาลาเรียไข่ของยุงที่ติดเชื้อจะนำไปเลี้ยงเพื่อคัดเลือกต่อไปให้ได้สายพันธุ์ที่ยอมรับเชื้อมาลาเรียเช่นเดียวกันส่วนไข่ของยุงที่ไม่ติดเชื้อจะนำไปเลี้ยงเพื่อคัดเลือกต่อให้ได้สายพันธุ์ที่ต่อต้านเชื้อมาลาเรียการคัดเลือกในลักษณะนี้จะทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะได้สายพันธุ์ที่แท้จริง
จากจำนวนยุงพาหะหลัก 2-3 ชนิดนี้นะครับเราก็ ไปเอาสายพันธุ์ของมันมาจากที่ต่างๆรวมกันแล้วประมาณ 6-7 สายพันธุ์นะครับเอามาทดลอง สายพันธุ์ที่มี แนวโน้มว่ามันจะเกิดการ ต่อต้านเชื้อมาลาเรียที่เราใช้เนี่ยเราก็จะเก็บไว้นะครับ ส่วนสายพันธุ์ที่ ไม่มีท่าทีว่าจะต่อต้านเลยนะครับมีการติดเชื้อได้ดี แล้วก็ทิ้งพวกนี้ไป และเมื่อเราทดสอบกับ เชื้อมาลาเรียของคนว่าสายพันธุ์ที่มันต่อต้านเชื้อมาลาเรียของหนูเนี่ย เวลาให้มันกินเลือดคนที่มีเชื้อมาลาเรียของคนเนี่ย มันจะมีการต่อต้านไหม ซึ่ง น่าผิดหวังเพราะว่า ถึงแม้มันจะต่อต้านเชื้อมาลาเรียของหนูได้ 100% นะครับว่าไม่มีตัวใดที่ติดเชื้อเลย แต่เวลาให้กินเลือดของคนปั๊บเนี่ยเชื้อมาลาเรียพวกนั้นก็สามารถยังโตขึ้นมาได้อยู่ ซึ่ง มันคล้ายๆกับว่ากลไกในการต่อต้านเชื้อมาลาเรียของหนูเนี่ย กับของคนเนี่ยมันแยกกันโดยเด็ดขาด
อย่างไรก็ตามการวิจัยในครั้งนี้นับเป็นก้าวแรกของการเริ่มต้นทำความเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของยุงก้นปล่องในประเทศไทยกับเชื้อมาลาเรียซึ่งมีความสลับซับซ้อนมากกว่าที่คิดเพราะยุงก้นปล่องต่างชนิดต่างสายพันธุ์อาจมีกลไกที่ทำลายเชื้อมาลาเรียแต่ละชนิดแตกต่างกัน เท่ากับเพิ่มความยากลำบากของนักวิทยาศาสตร์ในการพยายามเอาชนะโรคมาลาเรียโดยวิธีการเปลี่ยนพันธุกรรมของยุงก้นปล่อง การวิจัยค้นคว้าเพื่อคลี่คลายปมสงสัยและเอาชนะโรคร้ายนี้ยังคงต้องดำเนินต่อไปโดยเฉพาะการคัดเลือกสายพันธุ์ยุงก้นปล่องที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงการใช้เลือดของคนไข้ที่ติดเชื้อมาลาเรียโดยตรงเพื่อให้ได้สายพันธุ์ของยุงที่มีลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการป้องกันเชื้อมาลาเรียสำหรับมนุษย์ได้อย่างแท้จริง ความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้หยุดยั้งเพียงเท่านี้ เมื่อดร.จิรพรสุขุมาวาสีและคณะจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยร่วมกันคิดค้นวิธีการกำจัดยุงพาหะนำโรคตัวจ้อยด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กยิ่งกว่า ความสำเร็จของการทดลองในครั้งนี้เริ่มต้นด้วยการทดลองผิดทดลองถูกศึกษาจนในที่สุดก็สามารถพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแบคทีเรียเพื่อการกำจัดลูกน้ำยุงได้สมตามความมุ่งหวังโดยแบคทีเรียสายพันธุ์สเฟียริคุสที่ค้นพบนี้เปรียบเสมือนการไขความลับปริศนาท่ามกลางจุลินทรีย์ที่แวดล้อมตัวเรามากมายหลายชนิด นักวิจัยทดลองจนค้นพบสายพันธุ์แบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการฆ่าลูกน้ำยุงก้นปล่องด้วยการทำลายระบบทางเดินอาหารของลูกน้ำพาหะนำโรคมาลาเรียร้ายแรงเป็นผลสำเร็จโดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตอื่นใด
เมื่อเรา ได้เชื้อมาใหม่ๆนะคะได้แบคทีเรียมาใหม่ๆเราจะต้อง ดูว่ามันมี แบคทีเรียตัวอื่นปนเปื้อนหรือเปล่าก็โดยที่การมาทำสไลด์แล้วมาส่องกล้องดูว่ามีการปนเปื้อนไหมถ้าปนเปื้อนหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ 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 อืม
อย่างแบคทีเรียตัวของเรานี่จะมีสปอร์อยู่ตรงกลางนะคะ
ค่ะ
มีสปอร์อยู่ด้านใดด้านหนึ่งมันเป็นรูปดัมเบลนะคะ
อืม
เป็นหัวค้อนอย่างเงี้ยนะคะถ้าตัวอื่นมามีเกิดมีสปอร์อยู่กลางนะคะมันก็จะโป่งพุงป่องข้างหัวหลิมท้ายหลิมก็ไม่ใช่แล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะในการทดลองภาคสนามเนี่ยอาจารย์เจออุปสรรคปัญหาอะไรมากไหมคะกว่าที่จะได้ผลการวิจัยที่สมบูรณ์ออกมา
เดิมเราเคยใช้เขตห้วยขวางนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อเราปราบยุงเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเก็บผลข้อมูลอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏมียุงบินมาไหลเป็นฝูงยักษ์ๆเลยเข้ามาซึ่งทำให้
มาจากเขตลาดพร้าว
จากเขตอื่นๆที่ใกล้เคียงนะคะเข้ามาทำให้
ค่ะ
ข้อมูลที่เราได้นี่ไขว้เขวท้ายสุดเราก็ไปได้ที่ที่เหมาะสมก็คือเกาะภูเก็ตก็
ค่ะ
พบว่าที่นี่จะได้ผลอย่างดี
ได้ผลเพราะว่า
ค่ะเพราะว่า ไม่มียุงบริเวณใกล้เคียงที่จะมารบกวนทำให้ข้อมูลเราเปลี่ยนถ้าปราบจนหมดแล้วก็คือหมดจริงๆค่ะ
ค่ะ หมดเลย แบคทีเรียสเฟียริคุสที่ค้นพบนี้มุ่งทำลายเฉพาะลงไปที่ลูกน้ำของยุงก้นปล่องเท่านั้นไม่มีอันตรายแม้กับลูกน้ำของยุงต่างชนิดเช่นยุงลายหรือยุงรำคาญโดยพิษของแบคทีเรียจะเข้าไปทำลายระบบการย่อยอาหารในกระเพาะของลูกน้ำยุงก้นปล่องจนเกิดอาการบวมแตกและตายไปในที่สุด สภาพความเป็นด่างตามธรรมชาติในกระเพาะอาหารของยุงก้นปล่องคือเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่งที่เอื้อให้แบคทีเรียสเฟียริคุสสามารถเข้าไปทำลายระบบทางเดินอาหารได้ต่างจากลักษณะความเป็นกรดในกระเพาะอาหารของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่น
ที่เหมาะสม
ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้รอดพ้นจากการทำอันตรายของแบคทีเรียชนิดนี้ได้จึงไม่ส่งผลกระทบต่อนิเวศวิทยา
แล้วมันก็ช่วยชาติไทย
ในการเพาะเลี้ยงแบคทีเรียสเฟียริคุสนักวิจัยเลือกใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเช่นขุยมะพร้าว
ค่ะ เราเรือมีสัญญาณเยอะแยะ
ทดลองและพัฒนาจนเป็นทุ่นลอยน้ำที่สะดวกใช้งานรวมถึงแบบผสมน้ำใช้ฉีดฆ่าลูกน้ำยุงได้เช่นกันนับเป็นภูมิปัญญาของไทยที่ลดการพึ่งพิงต่างชาติได้อย่างน่าชื่นชม
ในระหว่างที่เรารอให้นักวิจัยพัฒนาวิธีการรักษาและกำจัดเชื้อมาลาเรียนะครับยารักษาก็ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ งานวิจัยหลายชิ้นนั้นได้ทดลองนำเอาสมุนไพรมาพัฒนาเป็นยารักษามาลาเรียแต่ว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดเพราะว่าทุกวันนี้ยาที่ได้รับการคิดค้นขึ้นมานั้นก็ยังคงประสบปัญหาเชื้อดื้อยาเราจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ติดตามคุณยุพาเพชรฤทธิ์ไปชมครับ
ขอบคุณค่ะคุณอดิศักดิ์ท่านผู้ชมคะในขณะที่เราเริ่มมีความหวังในการที่จะใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการกำจัดยุงก้นปล่องและเชื้อมาลาเรีย แต่ระหว่างที่เรารอคอยวันเวลาแห่งความสำเร็จนั้นนะคะเรายังคงต้องพึ่งพิงการรักษาด้วยยาท่ามกลางการต่อสู้ทางการแพทย์เพื่อเอาชนะอาการดื้อยาที่มักจะเกิดกับผู้ป่วย และแม้กระทั่งยาควินินซึ่งเคยมีประสิทธิภาพสูงในอดีตก็ลดความสำคัญลง ปัญหาสำคัญในการต่อสู้กับมาลาเรียคือภาวะการดื้อยาของเชื้อซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้คนไข้ถึงแก่ชีวิตได้เริ่มจากการดื้อยาคลอโรควินที่เริ่มเมื่อ 40 ปีที่แล้วมาถึงยาแฟนซิดาประมาณ 20 ปีให้หลังจนถึงการดื้อยาเมโฟลควินประมาณ 10 ปีที่แล้วยาควินินที่เคยใช้ได้ผลตลอดหลายศตวรรษก็กลับมาเริ่มได้ผลน้อยลงเป็นลำดับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีการประมาณกันว่ายารักษามาลาเรียแต่ละตัวจะมีช่วงการใช้ได้ผลในเวลาจำกัดอาจอยู่ในช่วงประมาณ 10 ปีแล้วก็ต้องหายาตัวใหม่มาใช้ทดแทนอยู่เสมอซึ่งในประเทศไทยนับเป็นแหล่งดื้อยาในระดับที่รุนแรงนักวิจัยได้พยายามแสวงหาหนทางที่จะเอาชนะปัญหาดังกล่าว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรทิพย์เพชรมิตรจากภาควิชาพยาธิโปรโตซัวคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลได้พยายามค้นคว้าเพื่อลดการคุกคามจากอาการดื้อยาของเชื้อมาลาเรียพลาสโมเดียมฟัลซิพารุมซึ่งเป็นชนิดที่พบการดื้อยาสูงสุดทั้งยังแพร่ระบาดมากที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย กลไกการดำรงชีวิตของเชื้อมาลาเรียในร่างกายของคนเรานั้นพบว่าจะมีการแบ่งตัวและเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วทั้งในระยะที่เชื้ออาศัยอยู่ในตับและระยะที่อาศัยอยู่ในเม็ดเลือดแดงโดยก่อนที่จะมีการแบ่งตัวและเพิ่มจำนวนนั้นเชื้อมาลาเรียจะทำการสร้าง DNA สายใหม่ไปยังเซลล์ลูกซึ่งต้องอาศัยการทำงานของเอนไซม์2ชนิดเพื่อการสร้าง DNA สายใหม่ที่ถอดแบบมาจาก DNA สายเดิม DNA โพลิมิเลสและ DNA โทโปไอโซมิเลสคือเอนไซม์2ตัวที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้าง DNA สายใหม่ของเชื้อมาลาเรียการยับยั้งเอนไซม์ทั้งสองชนิดนี้ได้จึงเป็นกุญแจสำคัญที่นักวิจัยหวังให้เกิดผลในการหยุดยั้งการเจริญเติบโตจนทำให้เชื้อมาลาเรียตายในที่สุด คุณหมอคะการที่จะสามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ทั้งสองชนิดนี้เนี่ยนะคะจะต้องทำอย่างไรแล้วก็จะสามารถช่วยในการลดการดื้อยาได้แค่ไหน
ค่ะก่อนอื่นนะคะที่เรา จะสามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ได้นี้เราต้องเลี้ยงเชื้อมาลาเรียให้ได้จำนวนมากๆนะคะแล้วก็แยกสกัดเอนไซม์ทั้ง2ชนิดนี้ออกมาและศึกษาดูคุณสมบัติของมันว่ามีความแตกต่างจากเอนไซม์ของคนเราอย่างไรบ้างเราจึงสามารถจะยับยั้งได้ถูกจุดนะคะแล้วก็นอกจากนี้งานวิจัยที่ผ่านมาเราพบว่ายาที่สังเคราะห์ขึ้นนะคะชื่อว่าไพโรนาริดีนมีฤทธิ์ในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ DNA โทโปไอโซเมเรสของเชื้อมาลาเรียสามารถจะยับยั้งระยะมีเพศและไม่มีเพศของเชื้อมาลาเรียได้ในหลอดทดลองนะคะซึ่งก็ได้ผลดีมากแล้วคิดว่าจะแก้ไขการปัญหาการดื้อยาของเราได้นะคะมากเพิ่มขึ้นค่ะ
จากยาสังเคราะห์ได้ขยายผลสู่อีกทางเลือกด้วยสารสกัดจากธรรมชาติในชื่อชิงเฮาสมุนไพรซึ่งถือกำเนิดในประเทศจีนมีอานุภาพในการบำบัดโรคมาลาเรียเป็นอีกความหวังของนักวิจัยไทย นักวิจัยจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินำโดยดร.เฉลิมเกิดมณีทำการศึกษาอย่างจริงจังด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในอาหารเหลวสังเคราะห์พร้อมทั้งเติมสารเร่งการเจริญเติบโตได้ค้นพบว่าสารสกัดจากเซลล์ชิงเฮาที่ผ่านการเพาะเลี้ยงเซลล์พืชมีคุณสมบัติต้านเชื้อได้มากกว่าในขณะที่สารสกัดจากใบชิงเฮาจากธรรมชาติโดยตรงซึ่งปลูกเลี้ยงในประเทศไทยกลับมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อมาลาเรียลดลง
ต้นชิงเห่าเป็นยาที่ใช้รักษามาลาเรียที่มีประสิทธิภาพสูงมากที่มีการใช้ในเมืองจีนมามากกว่า100 ปี สารที่อยู่ในต้นชิงเห่านี้นะครับจริงๆคือสารอะทิมิซินินแล้วก็เป็นสารซึ่งเราได้นำมาใช้ในการพัฒนายาปัจจุบันเป็น ยาที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาอีกคือไดไฮโดรอะทิมิซินินและมีการปรับปรุงพันธุ์ให้ได้ชิงเห่าและสารยาซึ่งจะใช้ในการฆ่ามาลาเรียได้ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
การค้นคว้าในครั้งนี้ไม่เพียงนักวิจัยจะสามารถผลิตสารสกัดจากเซลล์เพาะเลี้ยงได้ในปริมาณมากในคราวเดียวแต่สิ่งที่ค้นพบยังนับเป็นเครื่องมือสำคัญในการค้นหาโครงสร้างทางเคมีเพื่อนำไปสู่การสังเคราะห์สารด้วยกรรมวิธีที่ให้ฤทธิ์ในการรักษาได้ต่อไป เหล่านี้คือความพยายามของนักวิจัยไทยในการต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะการคุกคามของเชื้อมาลาเรียโรคร้ายที่เกิดขึ้นมานับร้อยปียังคงดำรงอยู่และสร้างความสูญเสียมาจนกระทั่งทุกวันนี้นับเป็นภาวะสำคัญที่นักวิจัยในภูมิภาคนี้และอีกหลายประเทศที่เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อมาลาเรียจะต้องหาทางออกด้วยความหวังที่จะขจัดพิษภัยของมาลาเรียให้บรรลุผลได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงแต่เทคโนโลยีของชาติตะวันตก
และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระที่น่าสนใจจากรายการรากแก้วแห่งปัญญานะครับ รายการที่ส่งเสริมและเพิ่มพูนความรู้อันเกิดขึ้นจากการค้นคว้าของนักวิจัยไทย และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องมาลาเรียที่เราได้ออกอากาศในวันนี้นะครับ ติดต่อได้ครับที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หมายเลขโทรศัพท์ 6425169 หรือที่ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ 6425322 ถึง 31 หรือที่ตู้ปน2ปนจลาดพร้าว กรุงเทพ 10310 นะครับ และกลับมาติดตามรากแก้วแห่งปัญญาได้ใหม่ครับ ศุกร์หน้า 19 น.ถึง 19 น.30 น.สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ